สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา เราก็ได้ยินข่าวนะครับ ของเวทีโตเกียวบันเทิงศิลป์ที่จะให้อุ๋งอิ๋งเป็นแขกรับเชิญนะครับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา ก็จะได้ขึ้นเวทีโตเกียวบันเทิงศิลป์นะครับก็ลงล็อกแล้วนะครับ ลงล็อกแล้ว เราก็ดูการซ้อมของโตเกียวบันเทิงศิลป์นะครับ ก็อลังการตามเคย เราก็เปิดฤดูกาลหน้านี่ก็หึมทุกวงนะ ทั้งสาวน้อย ทั้งเวทีโตเกียว ทั้งเวทีสาวน้อยสองนะครับ วงเล็กวงใหญ่ วงเล็กก็ไม่ใช่จะเล็กเด้อวงเล็กก็ไม่ใช่จะเล็กนะ ใหญ่เหมือนกัน นักร้องแน่นเหมือนกัน หางเครื่องเต็มเวทีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็คอยชมนะฤดูกาลหน้า ก็เป็นอันว่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นแขกรับเชิญ ของโตเกียวมิวสิกก็ยืนยันมาแล้วนะครับ ยืนยันมาแล้ว เราก็ดีใจนะ วงการหมอลำรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับก็อยากจะมาคุยเกี่ยวกับวงของสาวน้อยอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ที่ผู้จัดการมะเดี่ยวเขาโพสต์ไว้ว่าอยู่วงเดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน อย่าเผากันนะลูก FC เขามีตานะเขาว่า FC เขามีตาทำตัวให้น่ารักนะน่าเอ็นดู ดีฝ่านะอามะเดี่ยวเป็นห่วงทุกคนนะนะอามะเดี่ยวนะเราอยู่วงเดียวกันนะวงเล็กวงใหญ่ชื่อขึ้นชื่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราต้องรักใคร่กลมเกลียวกันครับนะ เราเห็นอะไรไม่ดีเรามาบอกมาเตือนกันอันไหนดีเราก็ส่งเสริมนะ ไม่ใช่มาขัดแข้งขัดขามาว่ามาแซะกันมันไม่ดี นะ มันไม่ใช่เสียเฉพาะวงตัวคุณเองก็เสียการที่คุณไปพูดไปแซะไปว่าเขา นะ FC เขามีความคิด FC เขาก็มีความรู้ตาเขาก็ดูหูเขาก็ฟังนะ ทุกคนเขาก็เห็นนะ ใครเป็นยังไงนะเราไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปว่า เราอยู่วงเดียวกันองค์กรเดียวกันนะองค์กรใหญ่ซะด้วยนะ ส่งเสริมซึ่งกันและกัน มันจะได้ไปได้ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่า มันจะไปเห็นได้ดีแล้วเรามาแซะคนนู้นคนนี้ว่ากันแน่กันแหน่ไม่ดีไม่ดี เราก็กินข้าวหม้อเดียวกัน เราก็ส่งเสริม นะครับส่งเสริม ส่งเสริมมันก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นแหละ นะวงสาวน้อยเขาไปไหนมาไหน เราก็ได้ทำงานนะเราก็ได้มีเงินนะทุกคนก็มีเงินใช้มากน้อยก็แล้วแต่ หน้าที่ของแต่ละบุคคล นะ หน้าที่แล้วแต่บุคคล มันก็เป็นอะไรที่ว่า มีความสุข นะ ทุกคนนะ ได้ รับเงินรับทองมันมีความสุขทางนั้นแหละได้ทำงานนะ ได้ทำงาน หยุดงานก็ไม่ได้เงิน นะ เราจะไปว่าไปแซะไปอะไรให้เขา มาว่าเราได้นะเราเป็นองค์กรใหญ่แล้วองค์กรสาวน้อยนะ วงหนึ่งวงสองรถแห่หนึ่งรถแห่สองรถแห่สามก็ไม่เห็นเหรอ สอนุชก็สั่งอีโน่มาอีก5 คัน นะ วันนี้ก็สั่งมาเซอร์ไพรส์ บอสโจอีกคันนึงนั่นน่ะรถตู้เลยนะเห็นไหมไม่ใช่รถตู้เขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆเอาผาดแบบนั้นนะ เห็นแวบๆพอดีไปงานยังไม่ทันได้ดูนะ วันนี้ก็มางานเขาก็เลยยังไม่ทันได้ดู นะ ก็เลยมานั่ง คุยกับ FC นี่แหละข้างล่างนี่แหละ ข้างบนไม่ได้ทำเดี๋ยวก็นอนนี่ละเตียงนี่ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะเย็นๆสบายแล้วบ้านนอกนะ ไม่มีอะไรก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ พอดีไปธุระมา ก็เลยไม่ได้ ไลฟ์ก็ คุยกันนิดหน่อยนะคุยกันนิดหน่อย เกี่ยวกับ โตเกียวบันเทิงศิลป์นะ ได้รับเชิญอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราหรือว่าสาวน้อยมหัศจรรย์นะ สาวน้อยมหัศจรรย์ แล้วอีกอย่างหนึ่งอุ๋งอิ๋งของเราเนี่ย ฟังไหมครับ ท่านได้ฟังบ่าที่อุ๋งอิ๋งพูดอะ บางคนที่คอมเมนต์น่ะ ไล่อุ๋งอิ๋งไปตายเหมือนแม่ฮันนี่อ่ะดูสิ มันสร้างสรรค์ตรงไหนคนแบบนี้ นะ เด็กมันจุกอกเลยเห็นไหมอุ๋งอิ๋งบอก โอ้โห เป็นเราเราก็จุกอกใครมาว่าเราแบบนั้นน่ะนะ เราส่งเสริมที่ก็เห็นเด็กมันตัวเล็กๆอะตอนนั้นเห็นไหม15 16เองที่เข้ามา เห็นไหมคุณก็ไปว่าตอนนั้นอุ๋งอิ๋งก็เกือบจะทำใจไม่ได้นะร้องกอดแม่สองคนพ่อไอ้แม่ลูกก็ร้องไห้กันนะเข้ามาใหม่ๆยังไม่มีภูมิต้านทานนะ คนเรา ที่ว่า ไม่เคยรู้จักโลกโซเชียลแล้วก็มา โด่งดังนะโด่งดังในวงหมอลำและโลกโซเชียลเขารู้จักไปทั่วโลก แล้วมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีมาอย่างนี้นะ ก็มันจุกอก แบบอุ๋งอิ๋งว่าแล้วจุกอกนะ ไม่เคยเจอ นะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมี ผู้คนใช้คำพูด พูดจาที่ไม่ดีกันแนะกันแหน นะ มันเป็นอะไรที่ว่า พูดยาก นะพูดยาก บางคนก็ต้องมาทำคอนเทนต์หาคนติดตาม นะ หารายได้ นะหาคนติดตาม แล้วก็ไปทำคอนเทนต์ว่าเขานะ ไปทำคอนเทนต์ว่าเขา ทำเป็นชุมเลยพูดง่ายๆ เขาก็ยอมรับเขาก็ยอมรับนะที่ผ่านมา แต่ละคนนะ บางคนก็คอมเมนต์ว่าเขาซะโอ้โหสัตว์เสียเทเสีย โตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเห็นเด็ก นะทำมาหากินเราต้องส่งเสริมที่ดูน้องแก้มเมื่อ 2-3 วันเนี่ยเห็นไหมที่รายการซูเปอร์เทน น้องแก้มเขาเห็นอุ๋งอิ๋งนะเขาเป็นตัวอย่างที่ดีน้องแก้มเอาอุ๋งอิ๋งมาเป็นไอดอลหรือว่าตัวอย่างที่ดีคือหาเงินให้พ่อแม่ช่วยพ่อแม่อยากมีบ้านนะ อยากช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระพ่อแม่น้องแก้มไปรายการซูเปอร์เทน มาชีวิตนี่เหมือนกันเลยกับน้องอุ๋งอิ๋งลาก ลำโพงไปตลาดนัดร้องเพลงตามตลาดนัดนะ เปิดหมวก แล้วก็ช่วยแม่ขายยำนะ อุ๋งอิ๋งก็ไปร้องเพลงตามตลาดนัดนะ กับตาไก่นะ แล้วก็ฟังอุ๋งอิ๋งพูดไหมครับ ที่พ่อเอกจะให้อุ๋งอิ๋งเรียน นะอุ๋งอิ๋งก็ตัดสินใจจะเรียนนะเรียนร้องเรียนลำหมอลำนะ เงินไม่มีพ่อเอกแม่หน่อยก็ไปหายืมนะ ให้ลูกได้ไปร้องไป ลำไปเรียนนะ นั่น ไปเรียนร้องเรียนลำนะ เราก็เห็นแล้วว่า เขาพยายามแค่ไหนนะ แล้ววันนี้เขาโด่งดังขึ้นมาได้นี่เราจะไปเบียดเบียนหรืออะไรเขาไม่ได้ก็ 2-3 วันก็มีคนเขียนไปขอเงิน เรามันเป็นอะไรที่ว่า มันไม่สวยไม่งามนะเป็นอะไรที่ว่ามองดูแล้วมัน เราจะเห็น แก่ได้ของเรามันก็ไม่ดีเขา ได้มากก็จริงแต่เขาก็เหนื่อยมากนะ เราก็ทำให้เขารักแบบ เราก็ต้องทำให้เขารักแบบเขามั่งสิใช่ไหมอย่างอุ๋งอิ๋งนะมี FC เนี่ย ทั่วโลกอ่ะแล้วทำไม FC เขาเหนียวแน่น รักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการวางตัวนะการพูดการจาของอุ๋งอิ๋งมันเป็นอะไรที่ว่า มันกินใจทุกคำพูดนะ ซื่อๆไม่มีจริตจะก้านนะ คุยกันถามอะไรก็ตอบตรงๆนะ ไม่ต้องมาประดิษฐ์ประดอยคำพูดให้มันสวยหรูนะ เห็นว่าสมัยก่อนอยากได้ลูกโป่งอยากได้ ตุ๊กตาก็อยากได้ก็เขาก็เอามาให้อยากกินอึ่งกินกบกินเขียดเขาก็เอามาให้ใช่ไหมชอบกินอึ่งกินกบเขาก็มาให้ ก็ไม่มีอะไรที่ว่า <laughs> จะต้องมาเสแสร้งแกล้งทำให้มันดูตัวเองดีเว้ยไม่กินไม่กินไม่ใช่ นะ เราชอบอะไรเรากินอะไรสมัยเด็กตอนนี้เขาก็ยังกินเขาดังแล้วเขาก็ยังกินนะ ไอคนไม่กินเราก็ไม่ได้ว่าเราก็ไม่ได้ห้ามเพราะว่ามันเป็น ความชอบของส่วนบุคคลนะใครชอบอะไรก็กินอย่างนั้นนะ อย่างอุ๋งอิงก็ชอบอึ่งชอบกบชอบเขียด FC เขาก็หามาให้นะซื้อมาให้ ต้มมาให้อีกต่างหากนะก็กินให้เห็นเห็นจะจะนี่แหละ นะ พวงมาลัยก็ได้ จะจัดเนี่ยลงรถก็ได้แล้วนะภาษาอะไรนะ ลงรถมางานก็ได้แล้วพวงมาลัย นะ วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งที่ว่าจะไปขึ้นเวทีโตเกียวบันเทิงศิลป์นะครับ เราก็ดีใจนะครับ แล้วก็เมื่อ 2-3 วันนี้ก็ที่น้องแก้มอุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์น้องแก้มก็นั่น น้ำตาท่วมจอเลยพูดกันง่ายๆนะ ใครได้ดูนี่น้ำตาซึมร่วมทุกคนนะ คนดี กับคนกตัญญูมาพบกันนะ นั่น เราก็ต้องยอมรับเด็กสองคนนี้ขยัน นะ ขยันกตัญญู นะอุ๋งอิ๋งก็ขยัน ขนฝายอยากจะหาเงินช่วยพ่อแม่ความคิดของเขา แล้วคำพูดของอุ๋งอิ๋งสมัยก่อน ที่เขาบอกว่าจะพาพ่อโจ จับเงินพันล้าน จะพาพ่อโจรวย เป็นพันล้าน นี่ไม่ทันอะไรแล้วก็ฝันมันก็จะเป็นจริงแล้วไม่ใช่ฝันหรอกมันเรื่องจริงเลยเนี่ย ดูสิ ใช่ไหม คายอ้อก็ เริ่มถ่ายทำตัวอย่างแล้วหนังคายอ้อนะ จากสาวน้อยวงหนึ่งก็มาวงสอง รถแห่1 2 3หน่วย1 2 3นั่นเห็นไหม นี่มันเป็นอะไรที่ว่า คู่บุญจริงๆมาอยู่กับบอสโจนะ เหมือน เป็นพ่อลูก นะพ่อลูกคู่บุญที่เขาขนานนามว่าพ่อลูกคู่บุญ ค้ำจุนกันนะครับ เกื้อหนุนจุนเจือกันนะ พ่อชวนทำบุญลูกชวนทำบุญมันเป็นอะไรที่มีความสุข FC ก็ได้ดู หลายๆคลิปนะเขาทำบุญทำทานเราก็มีความสุขโอเคครับ ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากดิเรก Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ